สวัสดีครับผมช่างอิดจากศรีปรีชาโฮลดิ้งจังหวัดเลยนะครับพอดีวันนี้เรามา ทำการเช็คระยะหรือว่าทำการเปลี่ยนน้ำมันให้ทางลูกค้านะครับ บ้านนาสุแซงจังหวัดเลย อำเภอวังสะพุงนะครับ
สีแดง
สวัสดีครับคุณลูกค้า
อ๋อสวัสดีครับ
นี่ครับ วันนี้เรามาทำการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ลูกค้านะครับคือตั้งแต่น้ำมันเครื่องน้ำมันไฮดรอลิกนะครับแล้วก็ในส่วนของน้ำมันเกียร์คันหน้านะครับ รถคันนี้กี่ปีแล้วครับพี่คุณพี่
อ๋อประมาณสิบปีแล้วครับ
มีปัญหาอะไรที่มันจุกจิกไหม
อ๋อไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับส่วนมากก็ใช้งานปกติครับ
ไม่ค่อยมีเนาะ เป็นพวกกระบอก กระบอกดันดินนะครับแล้วก็กระบอกบังคับเลี้ยวนะครับซีลตัวนี้เกิดการรั่วซึมนะครับถ้าเป็นไปได้ควรพยายามในส่วนของการเปลี่ยนถ่ายชิ้นส่วนอะไรออกเพราะว่าตัวนี้อาจ
ซีล
แห้ง แห้งของน้ำมันไฮดรอลิกนะครับมันจะเกิดความเสียหายในภายหลังนะครับตัวนี้ก็คือทางช่างเรานะครับอยากแนะนำให้ทำการเปลี่ยนซีล แล้วก็ทำการเปลี่ยน พวกอะไรที่มันเกิดการชำรุดเสียหายอย่างเช่นพวกไอ้กระบอกดันดินนะครับพวกซีลเพลาตั้งนะครับซีลเพลาตั้งซีลเพลาตั้งที่เกิดการรั่วซึมนะครับพวกนี้ก็ทำให้พวกน้ำมันเกียร์นะครับ เกิดการแห้งตัวแล้วก็ลูกปืนต่างๆนะครับเกิดการสึกหรอได้เนื่องจากไม่มีน้ำมันหล่อลื่นนะครับซีลฝาครอบเพลาตั้งนะครับ ตัวนี้ก็ควรเปลี่ยนออกนะครับเพราะว่าเกิดการรั่วซึมแล้วนะครับ ในส่วนของระดับน้ำลูกค้านะครับควรหมั่นตรวจเช็คเวลา ก่อนใช้งานหรือว่าหลังใช้งานนะครับถ้าในส่วนของกรณีน้ำแห้งนะครับถ้าเกิดว่าเรานำรถไปใช้งานอาจจะมีปัญหา เกี่ยวกับเครื่องยนต์ตามหลังมานะครับอาจจะทำให้เครื่อง overheat หรือว่าลูกสูบเป็นรอยพวกนี้เครื่องอาจจะมีปัญหานะครับควรหมั่นตรวจเช็คในส่วนของหม้อพัก หม้อพักตัวนี้นะครับควรหมั่นตรวจเช็คนะครับแล้วก็ล้างทำความสะอาดอยู่เป็นประจำนะครับ พอดีผมขอสอบถามสักเรื่องนะครับตั้งแต่เราเริ่มใช้ผลิตภัณฑ์ของ ยันม่านะครับ เกิดปัญหาอะไรที่มันจุกจิกหรือว่าเกิดความรำคาญไหมครับ
ค่อนข้าง ปกติเพราะว่าค่อนข้างแรงครับถูกใจมากครับ
ครับผม
ไม่ค่อยมีปัญหา
นี่คือเสียงยืนยันนะครับจากจากจากทางลูกค้านะครับลูกค้าของเรานะครับจังหวัดเลย ที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของแทรกเตอร์ยันม่านะครับมาเป็นระยะเวลาสิบปีจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเลยเกี่ยวกับรุ่นนี้
แล้วก็ช่างก็บริการดีครับถูกใจครับ ประทับใจในการบริการ
อย่าง อย่างอื่นมีอะไรเสริมไหมครับคุณลูกค้า
ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยมีนะครับ
การบำรุงรักษาต่อเนื่องอยู่เนาะ
ครับ
ทุกอย่างแต่ในส่วนของน้ำมันเครื่องนะครับ เราควรหมั่นตรวจเช็คดูแลนะครับ ทุกๆสองร้อยชั่วโมงควรเปลี่ยนออกนะครับจะได้ทำให้เครื่องยนต์มีสมรรถนะนะครับ
อ๋อ
ที่ดีขึ้นจะไม่ค่อยมีปัญหาในส่วนของเรื่องเครื่องยนต์ ส่วนมากก็ลูกค้ายืนยันกับตัวเองนะครับ ว่าไม่ค่อยไม่ค่อยมีปัญหานะครับ การบริการของเราก็สุดยอดมิตร สุดท้ายจะมีอะไรฝากกับทางเกษตรกรเมืองเลยไหมครับ ชาวชาวเลย
เอ่อ ใช้ยันม่าร์ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ